ผลงานโดดเด่นที่ในดำเนินช่วยเหลือของ การไทยเคมก็คือ การจัดตั้งศูนย์สจพ ครบทุกอบต.ครบทุกเทศบาลในพื้นที่ทั้งเจ็ดแห่ง อำเภอโนนสะอาดมีครัวเรือนทีพีแมทพุ่งเป้าทั้งหมด สิบสอง ครัวเรือน สามสิบเก้า ราย มีความต้องการปัญหาในด้านที่อยู่อาศัยปัญหาด้านการถึงบริการภาครัฐหรือ ผู้ป่วยเรื้อรังยังไม่รับการดูแลก็ อำเภอสามารถดำเนินการช่วยเหลือทั้งหมด สิบสอง ครัวเรือน สามสิบเก้า รายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบถ้วนจากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดของอำเภอโนนสะอาดที่ ลงทะเบียนขอความช่วยเหลือในระบบไทยเคมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ปัญหาซึ่งอำเภอได้ดำเนินการแก้ไขและให้ความช่วยเหลือไปแล้วถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ปัญหาคิดเป็นถึง แปดสิบหกจุดห้าศูนย์ เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่คงเหลืออำเภอก็จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปอำเภอโนนสะอาดมีทั้ง หกสิบหก หมู่บ้านที่จัดตั้งกองทุนกลางข้าราชการหมู่บ้านครบแล้วซึ่งเรา ดำเนินการ สร้างบ้านใหม่ทั้งหมดใช้เงินกองทุนกลางข้าราชการหมู่บ้านและ เงินกองทุนผ้าป่านี้ทั้งหมดในพื้นที่จำนวน สิบ หลังและสามารถซ่อมแซมบ้านได้อีกถึง ยี่สิบเก้า หลัง
ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้การจังหวัดอุดรธานีได้มอบให้ผมนะครับนายวันชัยจันทร์พร รองผู้การจังหวัดอุดรธานีได้มาทำพิธีในการมอบบ้านนะครับโครงการของ ขจัดความยากจนนะครับของนโยบายของรัฐบาล
ครับสวัสดีครับผมทองสาชาติแพงตากำนันตำบลหนองศรีครับซึ่งในการสร้างบ้านของคุณพ่อหนูรัตนวงศาท่านได้ไปลงสจพไทย คิว เอ็ม
ทางอบต.บุ่งแก้วก็ได้จัด ศูนย์สจพนะครับ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ สร้างซ่อมแซมบ้าน ที่ ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ
ยินดีที่จะมาร่วมงานกับท่านเพราะว่าท่านทำจริงได้ได้รับผลจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนทั้งนั้นแล้วก็ท่านก็ตามรอยศาสตร์พระราชา
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่วาสนาร้องหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆที่ให้เฮียนให้ซ่านอยู่เพราะว่าบ่มีเฮียนมีซ่านอยู่น้ำหมู่ ขอบคุณนายอำเภอที่เมตตาขอบคุณพ่อกำนันขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ ขอบคุณหมู่บ้านเบิดทุกสิ่งทุกอย่างผู้ซอยผู้หยังเบิดที่เพิ่นเมตตา ให้เฮียนให้ซ่านยายอยู่ ยายบ่มีแนวสิขอบคุณได้ขอขอบคุณเท่านี้ล่ะ
นอกจากนี้อำเภอยังได้รับความขอบคุณจากบริษัท ที อาร์ ปันสุขคอนกรีตทำการเทพื้นคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่สร้างใหม่หรือซ่อมแซมซึ่งคอนกรีตบ้านหลังหนึ่งจะคิดประมาณ ห้าคิวก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณหลังละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ในการดำเนินการในการซ่อมแซมและสร้างบ้านผู้ยากไร้ให้ได้เป็นอย่างดี
ผมนายอุเทนอินที่ขาว กรรมการผู้จัดการหจก.ที อาร์ เป็นสุขคอนกรีต มีความตั้งใจว่าจะ มารับใช้บ้านเกิดตอบบุญคุณแผ่นดิน บ้านเกิดนะครับทั้งโครงการผู้ยากไร้ก็ขาดเหลืออะไรก็ช่วยกัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเอง เป็นการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินด้วยครับ
แล้วปัญหาที่ยังไม่รับการช่วยเหลือก็คือ สองพันสองร้อย กว่าปัญหาก็คือมิติในด้านรายได้และการส่งเสริมอาชีพอำเภอได้ใช้งบอบทซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนให้การช่วยเหลือไปแล้ว
หนึ่งพันแปดร้อย ราย ส่วนที่เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ก็จะดำเนินการเป็นมหกรรมด้านการส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้พี่น้องประชาชน
ผมก็ได้ใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกรุงศรีนะครับจัดฝึกอบรมอาชีพเลี้ยงกบในกระชังแล้วก็เพาะเห็ดฟางนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ตำบลโคกกลางพร้อมที่จะส่งเสริมผู้ที่ลงทะเบียนในการพัฒนาอาชีพของพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการได้มีอาชีพที่ดีแล้วก็มีรายได้เพิ่ม
ไทยวาเองเราก็ จัดสนับสนุนเกษตรกรนะครับให้มีการผลิตให้ยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินเรื่องของผลผลิตนะครับผมตรงนี้เราก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับผมให้กับเกษตรกรโนนสะอาดครับผม
การจัดตั้งถนนสายวัฒนธรรม และตลาดชุมชน หก ตำบล หก ถนนสายวัฒนธรรม หก ตำบล หก ตลาดชุมชนนำร่อง และจัดตั้งตลาดประชารัฐได้เพิ่ม สาม แห่ง จาก สี่ แห่ง คือ จัดตั้งตลาดประชารัฐ ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลโนนสะอาด ตลาดประชารัฐ ณ ตลาดสดไทยส่งเสริม และตลาดประชารัฐ ณ ร้านแจ่วฮ้อนโนนสะอาด เหลืออีกหนึ่งแห่ง คือ ณ ปั๊มปตท.สาขาโนนสะอาด เพื่อจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
และที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ท่านโสภณสุวรรณรัตน์รองหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทยท่านได้ ลงเป็นประธานในพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้ตามโครงการ พระป่า อำเภอโนนสะอาดสร้างบ้านผู้ยากไร้หรือว่าบ้านบวรให้กับราษฎรในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกกลาง และ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้มีท่านประชาเตรัตน์อดีตรอง ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านได้ลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจการปฏิบัติงานตามโครงการนายอำเภอ นำร่องแบบบูรณาการนักขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนั้นโดยท่านประชาเตรัตน์ท่านได้ให้การติดตามในเรื่องการ ช่วยเหลือบุคคลที่ลงทะเบียนไทยเคมในด้านที่อยู่อาศัยก็คือท่านได้เป็นประธานมอบบ้านบวรให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบุ่งแก้วและหลังจากนั้นท่านก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรกรรมที่ทำ ตามศาสตร์พระราชาจาก รูปแบบของทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาในพื้นที่ของตำบลบุ่งแก้วหลังจากนั้นท่านก็ได้ประชุมร่วมกับกำนันแล้วก็ผู้ บริหารอบทพี่น้องกลุ่มทฤษฎีใหม่และกลุ่มโคกหนองนาได้ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาและแนวทางในการดำเนินการนำศาสตร์พระราชาใช้ในการดำรงชีพและการประกอบอาชีพให้มีรายได้ที่อยู่รอด
ลำดับต่อไปจะพาท่านไปชมการพัฒนาคุณภาพชีวิต รูปแบบทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา
ครับผมกับผมนายสมานกองสมบัติ
อ้าว
อ่าเกษตรกร เอ่อในโครงการ เอ่อของ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
อืมแล้วก็มาปรับปรุงมาเป็นโคกหนองนาพ่อสมานยืนยันแล้วว่า
ซึ่งมี ครับ ประมาณแสน
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรต้องเดินตามศาสตร์พระราชา
ครับ
แล้วก็มาประยุกต์ศาสตร์ทั้งหมดนำมาใช้พัฒนาต่อยอดมาเป็นโคกหนองนาซึ่งไม่ปลูกพืชเชิงเดียว
ครับ
จะปลูกพืชหลากหลายชนิดมาผสมผสาน
ผสมผสานครับผสมผสานครับ
สถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนพี่น้องเกษตรกรเราครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านพบกับกลุ่มภาคีเครือข่ายคุณ แม่แดงหรือแม่เพ็ญศรีวิชัยวงศ์ประธานเครือข่ายวัฒนธรรมสตรีครับเรียนเชิญครับ ขออนุญาตนำเรียนท่านอธิบดีกรมการปกครองและท่านผู้บริหารของกรมการปกครองเพื่อโปรดทราบขออนุญาตนำเรียนครับผม